จริงหรือไม่เวลาแผ่นดินไหวคอนโดตึกไม่สูงมากปลอดภัยกว่าคอนโดตึกหลายชั้น
ถ้าแผ่นดินไหวโครงสร้างอาคารที่เตี้ยลงมาเนี่ยพันภาระความสามารถในการรับแรงพวกนี้คือตึกมันโยกน้อยกว่ามันจะปลอดภัยคือมันจะได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวน้อยกว่า นะครับ ถ้าเป็นอาคารสูงเขาจำเป็นต้องออกแบบให้รับแรงแผ่นดินไหวเยอะเราเห็นในภาพในอินเทอร์เน็ตเห็นไหมบางอาคารโยก คำว่าโยกอันนั้นน่ะมันโยกในระดับเกิน10 เซนนะครับมันถึงปัญหาคือผนังแตกแต่อย่าลืมว่าการที่อาคารโยกเนี่ย นะครับแต่ไม่เกิดรอยร้าวโครงสร้างก็แปลว่าอาคารมีความมั่นคงแข็งแรง อธิบายด้วยความมั่นใจว่าตึกสูงไม่ได้สร้างเฉพาะในประเทศไทยในต่างประเทศมีในญี่ปุ่นมีในมาเลเซียในจีนมีเยอะแยะ ปัญหาบ้านเราคือเราไม่คุ้นเคยกับปัญหาเรื่องแผ่นดินไหวซะมากกว่าในญี่ปุ่นปัญหาแรงกว่านี้ครับและปัญหาคือคล้ายกันคือต้องเข้าใจก่อนว่าเราวิศวกรไม่สามารถออกแบบให้อาคารหนึ่งอันดับแรกคืออยู่ในที่สูงแล้วมันไม่โยกตัวอันนี้ต้องเข้าใจสองการจะทำให้ผนังมันไม่แตกเลยทำไม่ได้ครับ นะอันนี้ต้องยอมรับและการเกิดแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดบ่อยเราไม่ได้โซนแผ่นดินไหวรุนแรงอย่างขนาดญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็มีตึกสูงเยอะแยะครับเขาอยู่ได้งั้นเราต้องมีการปรับตัวครับ จากอันนี้เป็นประเด็นที่จำเป็นต้องไปลงดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วมันก็มี detail เยอะมาก
นี่เยอะมากแล้วจริงๆจริงๆในเคสที่วันนี้ที่เกิดเหตุขึ้นที่กรุงเทพปริมณฑลเนี่ยถ้าตัดประเด็นอาคารหลังนี้ทิ้งนะ อาคารหลังอื่นเนี่ยเป็นเคสที่ผมว่าเป็นเคสทั่วไปของที่เราเกิดขึ้นมา อย่าเอาประเด็นเคสนี้ไปเป็นตัวอย่างเพราะอาคารทั้งหมดสังเกตไหมนอกจากอาคารหลังนี้ไม่มีอาคารไหนเพี้ยนพังลงไปเลย อยู่อาศัยได้หรืออาจเป็นเคสสีแดงแต่ซ่อมได้ถูกไหมครับไม่มีอาคารไหนมันพัดทรุดพังเลยมันมีแค่อาคารหลังนี้ซึ่งเป็นเคสพิเศษซึ่งอันนี้ต้องว่ากันต่างหาก